เมืองหนองพอกนามนี้มีชื่อเด่น สถาบันเน้นสุขภาพงามเชิดชัน พวกเรารู้ต้องเชิดชูสถาบัน ให้ความสำคัญยึดมั่นนามระบือ
โรงเรียนอนุบาลเมืองหนองพอก ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 5 ตำบลรอบเมือง อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด ครอบคลุมเขตพื้นที่การให้บริการการศึกษาจำนวน 10 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 1 4 5 6 10 12 14 15 19 ในเขตตำบลรอบเมือง และหมู่ที่ 2 ตำบลหนองพอก เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด 578 คน บริหารจัดการชั้นเรียนทั้งหมด 21 ห้องเรียน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการประสิทธิ์ทองมี และรองผู้อำนวยการธันวรัตน์บุญประวัติ มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 29 คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนอนุบาลเมืองหนองพอก สถานศึกษาคุณภาพของชุมชน พันธกิจ 1. ส่งเสริมการจัดการศึกษาอย่างทั่วถึง 2. ปลูกฝังคุณธรรม ความสำนึกในความเป็นชาติไทยและวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. ส่งเสริมความรู้ด้านสุขภาพแก่ผู้เรียน 4. พัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาเข้าสู่คุณภาพระดับสากล 5. ส่งเสริมและพัฒนาครูบุคลากรทางการศึกษา เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้สู่ครูมืออาชีพ 6. พัฒนาการบริหารจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ ตามหลักธรรมาภิบาลโดยการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน เป้าประสงค์ 1. ประชากรในวัยเรียนทุกคนได้รับโอกาสในการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง และได้เรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ 2. ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตสำนึกของความเป็นไทย และวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. ผู้เรียนมีความรอบรู้ด้านสุขภาพ มีความเข้าใจ และสามารถเลือกตัดสินใจปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์ 4. ผู้เรียนมีคุณภาพตามหลักสูตรและมาตรฐานการศึกษาสู่สากล 5. ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการส่งเสริมและพัฒนาสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ มีขวัญกำลังใจ ปฏิบัติงานมีประสิทธิภาพ 6. การบริหารการจัดการศึกษา มีประสิทธิภาพตามหลักธรรมาภิบาล โดยการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน ค่านิยมองค์กร Good Governance 6 ซึ่งประกอบด้วย 1. หลักนิติธรรม 2. หลักคุณธรรม 3. หลักความโปร่งใส 4. หลักความมีส่วนร่วม 5. หลักความรับผิดชอบ และ 6. หลักความคุ้มค่า และมีหลักการดำเนินงานคือ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ และร่วมชื่นชมยินดี ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในปีการศึกษา 2563 ผลการประเมินพัฒนาการระดับปฐมวัย นักเรียนมีพัฒนาการด้านร่างกาย อยู่ในระดับดีคิดเป็นร้อยละ 94.07 ด้านอารมณ์และจิตใจอยู่ในระดับดีคิดเป็นร้อยละ 99.26 ด้านสังคมอยู่ในระดับดีคิดเป็นร้อยละ 99.26 ด้านสติปัญญาอยู่ในระดับดีคิดเป็นร้อยละ 88.88 ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 64 คน คะแนนเฉลี่ยด้านการอ่านออกเสียงอยู่ที่ 92.22 และด้านการอ่านรู้เรื่องอยู่ที่ 91.60 รวม 2 สมรรถนะ 91.91 ซึ่งมีคะแนนสูงกว่าระดับเขตพื้นที่และระดับประเทศทั้งสองสมรรถนะ การประเมินการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 คะแนนเฉลี่ยวิชาภาษาไทยร้อยละ 54 และวิชาคณิตศาสตร์ร้อยละ 50.68 คะแนนรวมอยู่ที่ 52.34 ซึ่งมีคะแนนสูงกว่าระดับเขตพื้นที่และระดับประเทศทั้งสองรายวิชา ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คะแนนเฉลี่ยของรายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ สูงกว่าคะแนนระดับเขตพื้นที่ นอกจากนี้คะแนนเฉลี่ยของรายวิชาภาษาไทย และคณิตศาสตร์สูงกว่าระดับจังหวัด และระดับสังกัด และระดับประเทศ ผลการปฏิบัติงานภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 การจัดการศึกษาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สู่นักเรียนคุณภาพ โรงเรียน Anuban Muang Nongพอก ได้ปรับเปลี่ยนการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์สลับกลุ่มมาเรียน เป็นรูปแบบ on hand และออนไลน์ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้มีการจัดทำแฟ้มใบงาน ใบความรู้ แบบฝึกหัด และใบกิจกรรมสำหรับนักเรียนทุกคน นอกจากนี้ยังมีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน และมอบใบงาน ภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา -19 อย่างเคร่งครัด รูปแบบและแนวทางในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนปกติ มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand เป็นรูปแบบพื้นฐานในทุกระดับชั้น และให้เพิ่มการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ใน 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้แก่ คณิตศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาต่างประเทศ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ผ่านโปรแกรม Zoom Meeting ให้กับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3-6 นอกจากนี้ ครูผู้สอนยังจัดทำคลิปการสอนแนะนำการใช้ใบความรู้ ใบงาน ใบกิจกรรม ใบฝึกทักษะ แก่ผู้ปกครองและนักเรียนทุกสัปดาห์ ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ได้แก่ Line Facebook และ YouTube เป็นต้น พร้อมจัดเก็บหลักฐานเพื่อติดตามและตรวจสอบ รูปแบบและแนวทางในการจัดการเรียนการสอนห้องเรียนคุณภาพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/1 คุณครูประจำชั้นได้จัดทำคลิปการสอนเพื่อให้นักเรียนได้รับชมย้อนหลัง และทบทวนบทเรียนในทุกๆวัน นอกจากนี้ได้มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ 100% ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1 ซึ่งเป็นห้องเรียนคุณภาพ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ตามตารางเรียนปกติ ผ่านโปรแกรม Zoom Meeting ในการวัดและประเมินผลทางการเรียนรู้ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน ทางฝ่ายวิชาการโรงเรียน จึงกำหนดแนวทางการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียนดังต่อไปนี้ 1. ให้มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ 2. ให้มีการวัดและประเมินผลการเรียนด้านจิตพิสัย การจัดทำใบงาน ใบกิจกรรม และแบบฝึกหัดต่างๆ การทดสอบกลางภาคเรียน ตามสัดส่วนคะแนน 10 30 10 ตามลำดับในทุกระดับชั้น 3. บันทึกผลคะแนนการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ตามแบบบันทึกที่ฝ่ายวิชาการโรงเรียนกำหนดให้ แล้วรายงานสถานศึกษาและผู้ปกครองนักเรียน 4. นำผลการวัดและประเมินผลการเรียน บันทึกลงในแบบบันทึกคะแนนเก็บ และโปรแกรมระบบบริหารจัดการผลการเรียนรู้ สคูลมิท และเอกสารการวัดประเมินผลที่เกี่ยวข้อง ผลที่เกิดแก่ผู้เรียน นักเรียนโรงเรียนอนุบาลเมืองหนองพอก ได้รับแฟ้มใบงาน ใบความรู้ แบบฝึกหัด และใบกิจกรรมสำหรับการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand 100% ในแต่ละสัปดาห์ มีการกำกับติดตามจากครูประจำชั้นเป็นรายวัน ครูประจำชั้นได้ให้ความช่วยเหลือส่งผลให้ผู้เรียนมีความสุขในการเรียน
การจัดการศึกษาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สู่ครูคุณภาพ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา มีการแพร่ระบาดของผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง การพัฒนาครูโรงเรียนอนุบาลเมืองหนองพอก มีการพัฒนาครูอย่างต่อเนื่อง และได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการพัฒนาครู เพื่อให้สอดรับกับมาตรการป้องกันการระบาด โดยมีการจัดกิจกรรมรูปแบบต่างๆ ดังนี้ มีการอบรมการใช้โปรแกรมการประชุมออนไลน์ และการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ โดยนักศึกษาฝึกประสบการณ์ระดับปริญญาโท จากคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด มีการอบรมออนไลน์ การใช้สื่อดิจิทัล อักษรออนเลิร์น เพื่อยกระดับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน และรูปแบบออนไลน์ ท่านผู้อำนวยการประสิทธิ์ทองมี รองผู้อำนวยการธันวรัตน์บุญประวัติ และคณะกรรมการกำกับติดตามการนิเทศ การจัดการเรียนการสอน มีการนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนการสอนอัอนไลน์
เด็กๆครับสวัสดีคร บ
พร้อมให้กำลังใจนัก้เรียนและครูผู้สอน
โอ สดใสทุกคนเลย วันนี้มาเยี่ยมเรียนวันแรก ให้มีความสุขกับการเรียนนะครับ ตั้งใจเรียนนะครับ ทุกคน โอเคครับ
มีการประเมินข้าราชการครูเพื่อพัฒนาตนเอง เพื่อขอมีวิทยาฐานะชำนาญการ และเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ตามแนวทางว21/2560 รวม 3 ท่าน ซึ่งเป็นผลการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งครูปีการศึกษา 2563 ผู้บริหารและข้าราชการครู มีการส่งผลงานเพื่อรับพิจารณารางวัลต่างๆ เพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ทั้งระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด และระดับเขตตรวจราชการที่ 12 ผลที่เกิดกับครูคุณภาพ นางสาวธันวรัตน์บุญประวัติ รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเมืองหนองพอก ได้รับโล่รางวัลและเกียรติบัตรผู้บริหารดีเด่น รองชนะเลิศระดับจังหวัดร้อยเอ็ด ที่มีผลแนวทางการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice นางปลายมาศใจบุญ รับโล่รางวัลเกียรติบัตรชนะเลิศ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับเขตตรวจราชการที่ 12 ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต นางองุ่นลาล่าเลิศ ครูผู้สอนที่รับโล่รางวัล และเกียรติบัตร ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ระดับชาติ และรางวัลชนะเลิศ ระดับจังหวัดร้อยเอ็ด และรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับเขตตรวจราชการที่ 12 ที่มีรูปแบบวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice นางสาวกัญญากรศรีสุธรรม รางวัลชนะเลิศ และรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การจัดการเรียนการสอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ที่มีผลแนวทางการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ระดับจังหวัดร้อยเอ็ด และระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง การจัดการเรียนการสอนทางไกล ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สู่โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนอนุบาลเมืองหนองพอก มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบดังต่อไปนี้ 1. การจัดการเรียนการสอนโดยใช้แบบฝึกทักษะหรือ On Hand 2. การเรียนผ่านอินเทอร์เน็ตและแอปพลิเคชัน หรือออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Zoom Meeting 3. On Demand คือการเรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ครูและนักเรียนตกลงใช้ร่วมกัน เช่น การเรียนรู้ผ่าน YouTube จากครูผู้สอน มีระบบการประกันคุณภาพภายในที่มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้โรงเรียนผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 4 ผลการประเมิน SAR ภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ระดับการศึกษาปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน อยู่ในระดับดีทุกมาตรฐาน สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้รับบริการได้เป็นอย่างดี มีกระบวนการดำเนินงานดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นขั้นตอน มีการส่งเสริม ติดตาม ป้องกัน และแก้ปัญหา เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่เข้มแข็ง คุณภาพชีวิตที่ดี และมีทักษะการดำรงชีวิต มีการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน อาคารประกอบให้ดูสวยงาม น่าอยู่ น่าเรียนรู้ และน่าทำงาน โดยตระหนักถึงความปลอดภัยของนักเรียน ครู ผู้ปกครอง และผู้ใช้บริการในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการจัดการเรียนการสอนสำหรับห้องเรียนคุณภาพ โดยเพิ่มเนื้อหาขั้นสูงตามความเหมาะสม สำหรับห้องเรียนที่มีศักยภาพและความพร้อม โดยการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ครบ 100% สำหรับห้องเรียนคุณภาพผ่านโปรแกรม Zoom Meeting ผลที่เกิดกับโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนอนุบาลเมืองหนองพอก เป็นโรงเรียนแกนนำในการจัดการเรียนรู้ นักเรียนเรียนร่วม ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 3 โรงเรียนอนุบาลเมืองหนองพอก ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนแกนนำการจัดการเรียนรู้ระดับก่อนประถมศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 3 โรงเรียนอนุบาลเมืองหนองพอก ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนที่มีรูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษา ที่ประสบผลสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ปีการศึกษา 2564 รางวัลชนะเลิศ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101เขต 3 โรงเรียนอนุบาลเมืองหนองพอกผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 4 ผลการประเมิน SAR ภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ซึ่งมีผลการประเมินในระดับดี ทั้งระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกมาตรฐาน นักเรียนคุณภาพ ครูคุณภาพ หล่อหลอมรวมเป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน โรงเรียนอนุบาลเมืองหนองพอก สถานศึกษาคุณภาพของชุมชน